คอมเมนต์สนั่นคู่รักนักร้องประกาศข่าวดี หลังเข้าประตูวิวาห์ได้ 2 เดือน ไม่ต้องรอนานข่าวดีมาแล้วจ้า เข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักนักร้องหมอลำชื่อดัง แอนอรดีและบอยศิริชัย ทั้งคู่ถือเป็นฤกษ์งามยามดี วันนี้ 29 เมษายน 2566 และงานนี้ฝ่ายชายขนสินสอดมาจุกๆ 10 ล้านบาท อลังการสุดๆ ล่าสุดวันนี้ 14 มิถุนายน บอยแอนได้ออกมาประกาศข่าวดี หลังจากที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ สร้างจากน้ำพักน้ำแรง โดยแอนได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนระบุแคปชั่นว่า วันนี้ฤกษ์งามยามดีทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ บ้านอีกหลังจากน้ำพักน้ำแรงของเรา ไว้พักปักหลักที่กทม.ขอบพระคุณทุกๆความรักความเมตตา และกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ #บ้านใหม่ #แอนบอย #บ้าน AB ทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ